สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Chapter 4 กับการรีวิวร้านค้าเกม Fortnite ประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในแต่ละวันที่ผ่านมาได้ซื้อได้เหมาอะไรกันไป คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปดูกันว่าในร้านค้า Item Shop นั้น มีอะไรมาขายน่าซื้อน่าสนใจกันบ้างครับ สินค้าที่ไฮไลท์วันนี้เลยครับก็คือ Galaxy pack ครับ ตัว Galaxy pack เนี่ยวนกลับมาขายค่อนข้างบ่อยนะครับ ในตัวแพ็คราคา 2,800 ได้ตัวละครกระเป๋าเครื่องร่อนและที่ขุดครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันครับว่าในแต่ละชิ้นสวยแค่ไหนครับ ตัวละครครับถูกออกแบบมาเป็นผู้หญิงครับ แต่ว่าจุดเด่นเนี่ยคือลายบนตัวนะครับที่ออกแบบเหมือนหมู่ดาว หากเราเข้าไปดูใกล้ๆครับ เราจะเห็นว่าดาวมันค่อยๆเคลื่อนนะครับ ตัวละครแม้ว่าจะวิ่งไปแล้วครับ แต่ว่าหมู่ดาวค่อยๆเคลื่อน การออกแบบมาทำให้ดูเพลินครับ บริเวณนิ้วแล้วก็รองเท้าเรืองแสงนะครับ บริเวณดวงตา จุดเด่นของชุดกาแล็กซี่อีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณหัวครับ ที่เหมือนมีดาวหมุนไปหมุนมาครับ กระเป๋าโดดเด่นมากๆครับ ออกแบบคล้ายๆดาวเสาร์ครับ แล้วก็มีลวดลายกาแล็กซี่ ราคา 2,000 V-Bucks เป็นมาตรฐานของ Legendary ครับ แต่ว่าเอกลักษณ์เลยก็คือลายกาแล็กซี่ครับ ยังไง ถ้าหากใครชอบลายแบบนี้ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งชุดที่น่าสนใจครับ ที่ขุดครับ ที่ขุดเนี่ยถูกออกแบบมาคล้ายๆกับอาวุธของนินจาครับ หรือว่าเป็นเคียวคู่ เสียงถูกออกแบบใหม่ให้โดดเด่นขึ้นครับ แล้วก็ลายสวยมากขึ้นครับ ราคา 1,200 V-Bucks ถามว่าคุ้มค่าไหม การออกแบบตอนกระจายแล้วก็บริเวณด้ามจับ บริเวณปลายครับ ถือว่าเก็บรายละเอียดของ Galaxy ได้อย่างดีครับ ถือว่าคุ้มค่านะเห็นไหมตอนตีกระจายออกมาเป็นสีม่วง แล้วก็มีหมู่ดาวด้วยครับ สวยครับผม เครื่องร่อนครับ แม้ว่าจะถูกออกแบบมาให้ คล้ายกับเครื่องร่อนปกติครับ แต่ว่าลวดลายเนี่ยมันดูสวยมากครับ รวมถึงหางที่ปล่อยออกมาด้วยเนาะมีรูปร่างของหมู่ดาวครับ เก็บรายละเอียดของ Galaxy ได้ดีนะครับสำหรับ 800 V-Bucks ผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยครับ ลายปืนครับ แม้ว่าจะไม่ได้ถูกรวมอยู่ในแพ็คนะครับ แต่เป็นลายปืนที่สวยครับ เพราะว่าทั้งตัวปืนเลยครับ เป็นลาย Galaxy อันนี้สวยมากๆครับ เห็นไหมสวยนะ ผมว่าสวยเลยครับ ดูดิ ออกแบบปลายปืนมาได้ดีมากครับ แล้วก็ลวดลายที่ไล่ลงมาเนี่ย โอ้โห ดูเพลินมากครับ 500 V-Bucks อันนี้คุ้มมากๆ ในส่วนของแพ็ค Galaxy ครับ แม้ว่าจะราคาค่อนข้างแรงครับ 2,800 แต่ด้วยความที่ลายมันสวยเนาะ ใครที่ชอบลายแบบนี้ครับ แพ็คนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพ็คที่ค่อนข้างคุ้มครับ ตัวละครชนะการออกแบบตอนช่วงคริสต์มาสครับ มี 2 ตัวละครครับ ราคา 1,600 ไม่มีสไตล์นะครับ ไม่มีกระเป๋าหลังด้วย ตัวละครตัวแรกครับ เป็นตัวละครผู้หญิงครับ จุดเด่นเลยคงเป็นที่รองเท้าครับ ที่เป็นทรงเอกลักษณ์ แล้วก็บริเวณของแขนเสื้อครับ ออกแบบมาดีนะครับ ตัวละครใส่หน้ากากครึ่งเดียวครับ อีกตัวละครหนึ่งครับ เป็นตัวละครผู้ชายจะบอกว่าเป็นผู้ชายก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาเป็นกระดูกไปแล้วครับ ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างโดดเด่นตรงกระดูกครับ แต่ว่าถ้าจะติอยู่ที่นึงก็คงจะเป็นบริเวณส่วนล่างของเสื้อตรงนี้ครับ มันจะไม่ได้พลิ้วนะครับ แต่ว่ามันจะล็อกไปตามตัวเลย ผมรู้สึกว่าตรงนี้แหละที่ตัวละครกระดูกมีข้อให้ติครับ 1,200 V-Bucks ตัวละครนี้ผมว่าราคาค่อนข้างแรงครับ แต่ถ้าใครอยากจะซื้อตัวละครผู้หญิงครับ ก็แนะนำให้ซื้อเป็น bundle นะครับ ได้ 2 ตัวละครเลย แต่ตัวละครผู้ชายเนี่ย จะไม่ค่อยโอเคบริเวณช่วงล่างที่ผมบอกครับ แต่ตัวละครผู้หญิงเนี่ยถือว่าค่อนข้างสวยครับ อันนี้ก็คือวนมาหลายรอบแล้วนะ ก็ไม่มีกระเป๋าทั้งคู่ครับ ไม่มีสไตล์ มีแต่ตัวละครเพียวๆเลยครับ 1,600 อีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างคุ้มครับกับจอยครับ ตัวละครตัวนี้โดดเด่นตรงรองเท้าโรลเลอร์สเก็ตนะครับ แล้วก็มี loading screen ด้วยครับ loading screen เนี่ยโดดเด่นมากๆครับ เพราะว่าเป็นตัวละครของ Fortnite ทั้งหมดเลย สวยงามมากครับ สิ่งที่สำคัญเลยคือมี emote built-in ด้วยครับ เป็นเพลงลิขสิทธิ์ครับ ยังไงก็มาลองฟังดูนะ ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในชุดตัวละครที่ค่อนข้างคุ้มเลยครับ ได้ทั้งตัวละคร ได้ทั้ง loading screen ครับ แล้วก็ได้ built-in emote ด้วย และ built-in emote เนี่ยเป็น traversal นะครับ คือกดใช้และสามารถใช้ไปได้เลยครับ ค่อนข้างสวยครับ 1,200 V-Bucks ค่อนข้างคุ้มเลยครับ อันนี้ ลายปืนไม่โดดเด่นมากครับ เพราะว่าลายไม่เคลื่อนไหว แล้วก็ตรงด้ามจับกับปลอกกระสุนไม่มีลายครับ ถือว่าเป็นลายที่ดูเรียบๆ ก็โอเคอยู่ครับสำหรับราคา 300 V-Bucks อีกหนึ่งตัวละครครับจาก Legendary ครับเซโร่ครับ จุดเด่นของตัวละครตัวนี้ไม่ใช่กาแล็กซี่นะครับ แต่ว่าด้านในของเขาเนี่ยเหมือนเป็นกลุ่มก้อนพลังงานครับ ออกแบบมาค่อนข้างสวยและโดดเด่นครับ บริเวณตาโฉบเฉี่ยวมากครับ ลายก็สวย ถ้ายืนล็อบบี้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวกระเป๋าหลังเนี่ยคล้ายๆกับของชุดกาแล็กซี่ครับ แต่ว่าถ้าหากเราเข้าไปใกล้ๆครับ จะคล้ายๆเป็นหลุมดำมากกว่านะ ตัวละครออกแบบมาสวยครับ โดดเด่นกระเป๋าหลังก็โอเค 2,000 V-Bucks ก็ตัดสินใจกันดูครับ ลายปืน500 V-Bucks แม้ว่าจะไม่โดดเด่นเท่ากับลายของ Galaxy ครับแต่ก็เป็นลายที่เคลื่อนไหว ปลายปืนพันท้ายด้ามจับและปลอกกระสุนไม่มีลายนะครับ ในแถวนี้ถ้าจะให้ผมอวยครับ ตัวละครจอยครับ ตัวละครตัวนี้คุ้มค่าที่สุดแล้วครับในแถวนี้คุ้มมากๆครับ ร้านค้าประจำวันครับ ตัวละครของ Fortnite ครับกลับมาใส่ชุดคล้ายๆกับ นักบรรดาน้ำครับ แต่ว่าไม่มี snorkel นะครับก็ออกแบบมาค่อนข้างสวยครับเป็นตัวละครที่เราเห็นบ่อยๆใน Fortnite แต่ว่าการออกแบบเนี่ยไม่ใช่ชุดมาตรฐาน Fortnite นะครับเป็นชุดที่ออกแบบเพื่อการดำน้ำค่อนข้างสวยครับ สีผิวตัวละครตัวนี้เปลี่ยนด้วยนะครับออกเป็นสีเข้มขึ้นครับก็สวยนะสวยครับ กระเป๋าหลังก็น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ดำน้ำครับ 1,200 V-Bucks ไม่มีสไตล์แต่มีกระเป๋าถามว่าโอเคไหม ผมว่า ชุดของตัวละครจอยอาจจะคุ้มกว่าครับสำหรับวันนี้นะถ้าจะซื้อตัวละครตัวนี้ครับ อีกหนึ่งตัวละครครับที่ออกแบบมาค่อนข้างเท่ครับไม่มีกระเป๋าหลังไม่มีสไตล์ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สวยครับคือสีผมเนี่ยโดดเด่นครับ เพราะว่าเป็นสีเขียวเรืองแสงครับใส่แว่นแบบเหมือนแอบดูนิดนึงด้วยนะเท่ครับไม่ได้แบบปิดเข้าไปเลยอ่ะสวยครับอันนี้ใช้ได้ครับ เพลงลิขสิทธิ์ครับเซโซครับ ก็ลองมาฟังดูนะหลายๆคนน่าจะเคยฟังครับจะร้องแน่นี่แน่นี่แน่แน่ไอ้แน่นี่ซี่ประมาณนี้ครับก็เพราะอยู่ครับตรงจังหวะด้วยนะท่าเต้นก็น่ารักดีครับ500 V-Bucks เพลงนี้ก็จะประมาณแนกินแนกิโนเนแนกินี่แนกินี่แนกินประมาณนี้ครับร้องประมาณนี้500 V-Bucks เสียงตรงจังหวะครับท่าเต้นก็เป็นสไตล์ที่ดีครับแบบเป็นสไตล์ของตัวเองนะ500 V-Bucks ก็โอเคครับอันนี้ The Flow ครับก็จะร้อง The Flow The Club No No เนี่ยประมาณนี้ครับถามว่ามันโอเคไหม เสียงร้องเนี่ยมันตรงจังหวะกับท่าเต้นนะครับแล้วท่าเต้นก็ ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ไม่ได้หวือหวาอะไรมากครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่โอเคอยู่ครับ เตะฝาขวดครับเตะฝาขวดเนี่ยมันจะมี2แบบนะครับมีแบบเตะไม่โดนและล้มแบบเมื่อกี้ครับ แบบนี้นะแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งครับที่เตะแล้วฝาขวดมันหลุดออกมาครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ200 V-Bucks นะครับแต่ว่ามี2แบบใน emote เดียวกันถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับ ในแถวของร้านค้าประจำวันถ้าจะให้ผมอวยครับผมอาจจะอวยตัวละครคนนี้ครับผู้หญิงผมเขียวกับเซโซครับ สองอันนี้โดดเด่นมากๆครับในร้านค้าประจำวัน ส่วนแพ็คอื่นๆก็ยังอยู่ครับ Monarch Level Up Quest Pack ครับเหมาะสำหรับคนที่เลเวลต่ำกว่า200แต่ถ้าหากใครเลเวลมากกว่า200ก็ลองพิจารณาดูครับ ว่าชอบ skin ไหม Rogue กับ Gambit Bundle ครับอันนี้ผมรีวิวไปแล้วครับ Rogue Gambit Gear Bundle ครับหรืออุปกรณ์ต่างๆของ Gambit และ Rogue ครับ X-Force ครับ อุปกรณ์ของ X-Force ตัวละครในทีม Deadpool ครับทั้ง อุปกรณ์ตัวละครครับก็ยังอยู่ครับ Uncharted Horizon Zero Dawn ครับน้องเอลอยแล้วก็แพ็คของเมื่อวานครับ Inkville Gang โดยรวมแล้ววันนี้ก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ก่อนซื้อสินค้าครับอย่าลืมใส่โค้ด04 CHAPTER ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ น่าจะหมดแค่นี้ครับเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ